ระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นทั่วทั้งจักรวาล ไม่มีใครใหญ่กว่านี้แล้ว นั่นแหละผมจะพามาพวกคนที่ในเนี่ยจะเป็นคนที่ถูกคัดมาแล้ว
ไม่มีสตินะแม่ไม่มีสตินะแม่
อ้าว เชิญเลยมาเธอ เขามีคำสั่งเรามา อ่าทำบุญทำกุศลกัน เทวดาประจำตัวทั้งหลายมาร่วมด้วยอ้าวขอให้บุญนี้
ทุกข์ไหมลูก ทุกข์ไหม
อะไรวะ
ไม่ค่ะ
นัทธนันเหรอ
แต่ก็มีอยู่
นัทนัน
ยังไม่โล่งใช่ไหมค่ะ
ไล ลาวิชย
หนูจะขออะไรแม่
วนิชและครอบครัวสุนีแซ่อู
เอ่อขอให้ครอบครัวนะคะ
และครอบครัวอารุณี
ครอบครัวก็รักกันดีนะ
บัตเกต
ค่ะ ลูกอะค่ะอยากให้ลูกสบาย
และครอบครัว ร่วมทำบุญศาลาปฏิบัติธรรมโรงนอนชุดปฏิบัติธรรม
นี่แหละหัวอกของคนเป็นแม่ ลูกเขาสบายอยู่แล้วแต่อยากให้สบายมากกว่านี้
ขอให้
มันค่อยเป็นค่อยไปนะลูกนะให้เขาใช้ชีวิตของเขา
บรรดาญาติทั้งหลายที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วของทั้งสามคน
เราดูอยู่ห่างๆนะลูกนะคอย support อยู่ห่างๆนะลูกนะ
บรรพบุรุษทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวร
อย่าไปก้าว ก้าวก่ายของเขานะไม่ได้นะ ค่ะ รู้ไหมค่ะ
ที่นายก
ตอนนี้เริ่มแล้วนะ
และเทวดาประจำตัวมาร่วมอนุโมทนารับส่วนบุญส่วนกุศลโดยพร้อมเพรียงกันด้วยเถิ
เป็นห่วงอะค่ะ ไม่ได้ห่วงเขาเราก็ต้องอยู่ห่างๆนอกจากว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ เขาจะหันมาหาเรา
ด
แต่เรามีหน้าที่
ยะถาวาริมหาปุระปะปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปปติ
ให้คำปรึกษา ให้กำลังใจ แต่ส่วนตัวของเขา ต้องให้เขาคิดเองนะลูกนะ
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนโสยถามณิโชติระโสยถา
ถ้าเขาพลาดมา เราให้กำลังใจ แต่ถ้าเขาขอความ คิดเห็น
สัพพีติโยวิชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
เราก็ให้ความคิดเห็น ชี้ทางเขา นะลูกนะ อย่าไปกดดันเขานะ สาธุ
อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายุโนยะตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธ ออกสื่อได้ไหมคะพี่
พลังเจริญรุ่งเรืองตลอดไปด้วยเถิด
ออกสื่อได้ไหมคะ อ่ะโอเคนะตรงนี้นะคะเดี๋ยวพบพ่อแม่เสร็จแล้วเดี๋ยวเซ็นอันนี้ให้หนู
เรียบร้อยเอามาเธอมีองค์อะไรอีก
ถืออันนี้ไว้เลยค่ะ
มามามา
สาธุ
เธอรู้ตัวอยู่แล้วใช่ไหม องค์อะไรจ้าที่เธอ
เขาก็เป็นเด็กดีนี่
เคารพบูชาศรัทธาอยู่
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
พันมือที่เบศครับ พันมือที่เบศอ้าว ขอ
แม่ห่วงเกินเหตุไหม
อัญเชิญ พระภาวะบุรุษที่เตสวน
ห่วงเกินเหตุนะ
มหาโพธิสัตว์เจ้ากวนอิมพังมือตามทิเบต
มันจะทำให้ ลูก อึดอัด
เสด็จมาด้วยเถิด พระองค์มาแล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ
ได้มาประทานพรแล้วได้มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีแล้วขออัญเชิญอาจุไทยต้องยากเลย
ไม่ต้องโกรธแม่นะเพราะว่าห่วง แม่ห่วงแม่รักนะลูกนะ อันไหนที่เราปรึกษาได้เราปรึกษานะแม่
ขออัญเชิญ
แม่เขาให้คำปรึกษาได้
เสด็จมาณการแบบนี้เถิ
อย่าไปคิดว่าแม่เป็นคนอื่นนะลูกนะว่าแม่นี้แม่ไม่ไม่สมควรรู้ไม่ได้เราต้องเปิดอกคุยกับแม่นะลูกนะ
ด มาแล้วพระแม่มาแล้วพระแม่
เพราะ
พังมื มาแล้ว
แม่บอกให้แม่ ดูอยู่ห่างๆอันไหนเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกถ้าลูกไม่ขอให้ช่วยให้อยู่ห่างๆนะลูกนะ อันไหนที่ว่ามันเหนือบ่ากว่าแรงเราแล้วที่จะตัดสินใจให้คิดถึงพ่อกับแม่นะลูกนะ พ่อกับแม่จะหาทางช่วยได้นะลูกนะลูกจะตัดสินใจคนเดียวนะถ้ามันเหนือบ่ากว่าแรงเราแล้วนะ สาธุ ให้เจริญเจริญนะลูกนะ เดี๋ยวเข้าไปก่อน ถ้าลูกเข้าไปก่อน
พระแม่พันมือตามที่เดชมาแล้วไปแล้วเหรอ เซฮัลโหล เหรอ
ทำอะไรไม่ทำทำอะไรเลย
ดี เราดีโชคดีไปก่อน
ดีทั้งคู่เลยแล้วหนูไปห่วงอะไรล่ะลูก
ปกติท่านลงมาบ่อยป่ะ
ลูกก็ดีเป็นเด็กดีทั้งคู่เลยนะ
แล้วที่เราไปลงที่ไหนบ้าง
พึ่งได้ด้วยดูแลแม่ได้ด้วย
แล้วท่านก็ลงมาท่านก็จะมาให้พรอย่างเดียว
แล้วหนูไปห่วงอะไร
แล้วก็
เขาทำได้
มาถือเทศมาฟังเทศเหรอ
เขาทำได้เราดูอยู่ห่างๆให้กำลังใจลูกห่างๆนะลูกนะ
ไม่ถามไม่ตอบ
ถ้าเกิดเราไปใกล้เกินไปมันเหมือนจะทำให้ลูกอึดอัดทำอะไรก็ไม่สะดวกให้เขาใช้ชีวิตของเขาให้เขาคิดเองทำเอง
ถามที่เดินไป เธอก็ไม่รู้ความหมาย
ให้ลองผิดลองถูกนะลูกนะ
ก็ไปครับ
ผิดมา
ไปเลย งานเยอะมาเนี่ยเออ
เราปลอบใจ ถูกมา
ไม่ว่าง
เราชื่นชมนะลูกนะ
แล้วเคยพูดภาษาไทยบ้างไหม ไม่เคยพูดเลยเหรอ แล้วจะไปกับเธอเฉพาะงานที่เป็นงานสำคัญ
เขาถูกแล้วเขาทำดีแล้ว
เหรอ แล้วนี่ทำไมยังไงใครเป็นคนทำ
อยากได้อะไรไหม
ครับ ว่าตอนกำลังทำธุรกิจอยู่ครับ ก็เลยอยากให้ประสบความสำเร็จ
คนไหนเลยเริ่ม
ขยายขยายขยายอยากขยายกิจการออกไปครับ
ไม่หลงนะแล้วไม่หลงแสดงว่า
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะลูกขยายได้นะแต่อย่าก้าวกระโดดนะลูกนะค่อยไปทีละนิดละนิดนะลูกนะทีละก้าวนะ
ครับ ครับ ครับ
นี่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 เรียกว่าบังคับพระแม่ให้พามาเลยใช่ไหม
ครับ
ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
ครับ
สาธุสาธุสำเร็จลูกสำเร็จสาธุค่อยเป็นค่อยไปนะ
อ๋อ ครับ
เหรอ
สาธุอยู่ในศีลในธรรมสวดมนต์ด้วยนะ
ไม่พูดบังคับแล้ว
ครับ
ยังไม่พูด
ได้
ทุกที่ ไหวเปล่า แค่เดือนหัวของเธอเป็นทีมคน ไม่ทีมเลย แล้วส่วนใหญ่เป็นจุดศาลเจ้าไหน
อยากเรียนเก่งๆเหรอ
หมาโจ้
ค่ะ
ตอนนี้ยังเก่งไม่พอเหรอลูก
รู้สึกว่ายังเก่งไม่พอค่ะ
อย่ากดดันตัวเอง
ไม่เอาเด็กเหรอ
เอาเท่าที่เราได้
คนไหนมีร่างเจ้าแม่ทับทิม
นะลูกนะอย่ากดดันตัวเองเราทำได้เท่านี้
ไม่เคยมีป่ะ
เทอมหน้าเอาใหม่ อย่าเสียใจในที่เราได้มา มันเป็นกำลังใจ
มีคนหนึ่งเหรอเห็นป่ะชุดมาดูเลยเนี่ย
ว้ายเทอมนี้ได้นิดเดียวไม่เป็นไรเทอมหน้าเราเอาใหม่สู้ใหม่แต่อย่าไป
ไอ้ คนใดหยิบชุดมา
ตั้งมั่นหรืออย่าไปขมักเขม้นจนเกินไปนะลูกนะ
ไอ้คนไหนที่มันมี
มันจะกลายเป็น
ร่างแม่ทับทิม
จิตของลูกจะไม่ดีรู้ไหม รู้ไหมลูกทำได้เท่าที่เราทำได้ นะลูกเรียนเก่งอยู่แล้วนะลูกนะ ลูกตั้งมั่นแต่ที่หนึ่งที่หนึ่งมันต้องมีบ้างคนเรามันก็มีหนึ่งหนึ่งมีสองหนึ่งมีสองสองมีหนึ่งอย่างนี้นะลูกนะ
ชุดแก้วเหรอ ไม่ได้รู้แก้ว ไอ้นี่นี่ไอ้นี่ ใครคนใดคนหนึ่งหรือสามคนก็ได้ถ่ายไปให้คนที่มี
ได้สมใจ
มีองค์แม่เนี่ยให้มันดูบุญเต็ม
นะ ได้สมใจลูกเลยนะ
ถ่ายดูดีว่าเขาเห็นมีปฏิกิริยา
รู้ไหม ตั้งใจเรียนแต่อย่าแต่อย่าไปอย่าไป
ถ่ายถ่ายถ่ายไปให้ชุดเธอดู
กดดันตัวเอง
ใครที่เกี่ยวข้องดูชุดนี้แล้ว
นะลูกนะ
ให้รีบมาเลย
จะขออะไรอีกไหม
มีเจ้าของเขานี่อยู่นี่ นี่กี่ปีแล้วเนี่ย ยี่สิบปีแล้วเหรอ
อนาคตช่วยแม่ช่วยพ่อเขาได้เนาะ
ในชุดหนึ่งสีหนึ่ง
โตขึ้นก็ช่วยพ่อได้ช่วยแม่ได้นะ สาธุ
เพื่ออะไร
เข้ามาเลย